สวัสดีค่ะเด็กๆมาค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะกับคลิปนี้ในหน่วยฟอฟันสะอาดจังคลิปนี้คุณครูจะมาสอนลูกแปรงฟันนั่นเองลูกดูสิคะดูฟันคุณครูเป็นยังไงมีทั้งหักมีทั้งผุเนี่ยเพราะว่าไม่ยอมแปรงฟันแล้วก็กินแต่ช็อกโกแลตเนี่ยไม่ยอมแปรงฟันกินไอติมเนี่ยฟันหักฟันหลอด้วยมีแมงกินฟันอยู่ข้างในด้วยเด็กๆเห็นไหม เด็กๆเห็นหรือเปล่า อันนี้มีนักเรียนคนอื่นนะคะมาขโมยแปรงฟันคุณครูแล้วก็เอาอะไรป้อนฟันคุณครูก็ไม่รู้เนี่ยเป็นเขียวๆหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีการแปรงฟันทำยังไงคะบีบยาสีฟันคุณครูบอกว่าไงคะลูกคุณครูบอกว่าให้บีบนิดเดียวบีบเท่าไหร่คะเม็ดข้าวนั่นเองนะคะลูกขาบีบนิดเดียวนะคะฝากผู้ปกครองด้วยนะคะถ้าสมมติสอนน้องคือคุณครูจะโยงกับเรื่องหน่วยพอเพียงนะคะที่คุณครูเคยสอนเรื่องพ่อหลวงนะคะว่าการใช้ของแบบประหยัดนะคะยังไงเดี๋ยวคุณครูจะสอนอีกทีนึงนะคะ อ่ะบีบยังไงคะลูกค้าบีบเท่าเม็ดข้าวนิดเดียวนะคะลูกค้าแล้วยังไงคะลูก แปรงฟันเลยนะเดี๋ยวก่อนอมน้ำก่อนพอเราอมน้ำไปใช่ไหมแล้วเราก็บ้วนทิ้งล้างน้ำเปล่าก่อนแล้วเราก็ถูฟันฟันบนคุณครูบอกว่ายังไงคะฟันบนให้ปัดลงล่างใช่ไหมคะฟันล่างให้ปัดขึ้นบนฟันบนให้ปัดลงล่างฟันล่างให้ถูขึ้นบนอย่างนี้ใช่ไหมคะปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดลงนะคะยังไงคะปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดลงแบบนี้นะคะลูกไม่ใช่แบบนี้นะคะถ้าแบบนี้ผิดวิธีนะคะลูกขาให้ฟันบนปัดลงล่างฟันล่างปัดขึ้นบนอย่างนี้นะคะถูขึ้นถูลงถูขึ้นถูลงแบบนี้นะคะลูกขานี่นะถูขึ้นถูลงถูขึ้นถูลงแบบนี้นะคะให้ทั่วนะแล้วยังไงต่อคะลูกปากกว้างๆอย่างนี้นะคะแล้วทำยังไง ควักเลยควักออกปัดออกอย่างนี้นะคะลูกขา ปัดออกอย่างนี้ปัดให้เศษอาหารที่อยู่ด้านในนะคะปัดออกแบบนี้นะคะลูกขาหนูอาจจะไม่ถนัดนะคะฝากผู้ปกครองช่วยแปรงฟันให้ถูกวิธีให้น้องด้วยนะคะปัดออกนะคะ นี่ปัดออกส่วนฟันบนก็ยังไงคะซีกบนปัดออกเหมือนกันนะคะ ปัดออกเหมือนกัน นี่นะทุกข้างเลยนะคะแล้วที่สำคัญคุณครูบอกว่าไงให้แลบลิ้นแบ้แล้วก็ไงคะถูลิ้นด้วยถูลิ้นของเราให้สะอาดด้วยนะคะถูหนูต้องถูเบาๆนะคะลูกไม่ถูแรงถูลิ้นของเราให้สะอาดเสร็จแล้วก็ แล้วก็ถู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 ฟันบนแปรงลงล่างฟันล่างถูขึ้นบนนะคะอมน้ำอมน้ำแล้วก็บ้วนทิ้งค่ะถ้าสมมติเราแปรงฟันทำไงคะลูกแปรงฟันจะทำให้ฟันยังไงคะแข็งแรงแมงก็จะไม่กินฟันปากเราก็จะหอมแต่ถ้าสมมติลูกไม่แปรงฟันได้ไหมเวลาลูกไปคุยกับใครมันจะมีกลิ่นอะไรคะมีกลิ่นปากนั่นเองตื่นเช้ามาพ่อครับหอมหน่อยแม่ขาหอมหน่อยโอ้โหกลิ่นเหม็นเลยได้ไหมคะลูกไม่ได้นะคะคุณครูฝากไว้ด้วยนะว่าตื่นเช้ามายังไงคะรีบไปแปรงฟันเลยแปรงฟันเสร็จแล้วได้ไปคุยกับคนอื่นเขาจะได้กลิ่นปากเราแล้วก็จะหอมนะคะเด็กๆค่ะคุณครูฝากไว้นะคะสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย